เจียนโยนักศึกษาดนตรีสาว ผู้มีจินตนาการล้ำเลิศ และเป็นนักเขียนนิยายรักแนวผู้ใหญ่ชื่อดัง แต่กลับไม่มีประสบการณ์ความรักจริงเลยแม้แต่น้อย วันหนึ่งเธอต้องตกตะลึง เมื่อเจียงวินเซิงศาสตราจารย์หนุ่มอัจฉริยะและทายาทตระกูลใหญ่ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจหลักในนิยายของเธอ ได้ปรากฏตัวเป็นอาจารย์ในห้องเรียน ขณะที่เธอวาดฝันถึงพล็อตเรื่องใหม่ เจียงวินเซิงก็เข้ามาช่วยปกป้องเธอจากการถูกแอบถ่ายรูปทำให้เธอประทับใจในความหล่อและความดีของเขา ไม่นานนัก เจียนโยถูกครอบครัวเร่งรัดให้ไปพบกับคู่หมั้นที่ถูกมั่นหมายกันไว้ตั้งแต่เด็ก ทันทีที่ทั้งคู่ได้พบกันก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะคู่หมั้นคนนั้นคือศาสตราจารย์เจียงวินเซิง นั่นเอง แม้จะตกใจกับที่คู่จิ้นในจินตนาการกลายมาเป็นคู่หมั้นในชีวิตจริง แต่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงให้ทั้งคู่จดทะเบียนสมรสกันอย่างรวดเร็ว หลังจากการจดทะเบียนสมรส เจียงวินเซินเสนอให้เธอย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่เจียนโยปฏิเสธ และต่อรองให้เก็บเรื่องการแต่งงานเป็นความลับในมหาวิทยาลัยไว้ก่อน ซึ่งเจียงวินเซินก็ยอมรับ ในขณะที่ทั้งคู่จับมือกัน เจียนโยก็คิดในใจด้วยความสุขว่า สามี เขายอมให้ฉันเรียกเขาสามีแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เจียงอวินเซิงประหลาดใจอย่างยิ่งคือ เขาได้ยินเสียงความคิดในใจของเธอได้อย่างชัดเจน ทั้งที่เธอไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย เรื่องราวเริ่มต้นในห้องเรียน เมื่อเพื่อนของเจียนโยสังเกตเห็นแหวนแต่งงานบนนิ้วมือขวาของศาสตราจารย์เจียม ซึ่งทำให้ทุกคนเชื่อว่าเขามีเจ้าของแล้ว สร้างความตื่นตระหนกให้กับเจียนโยที่แต่งงานกับเขาอย่างลับๆ แต่เธอก็โล่งใจเล็กน้อยที่เขาใส่แหวนที่มือขวาหมายถึงมีความรัก ไม่ใช่มือซ้ายหมายถึงแต่งงาน เมื่อนักศึกษาหญิงคนหนึ่งพยายามขอวีแชทส่วนตัวของเขา ศาสตราจารย์เจียงก็ปฏิเสธอย่างชัดเจน พร้อมประกาศว่าเขาแต่งงานแล้ว และชูมือที่สวมแหวนยืนยันทำให้เจียนโยตกใจ ระหว่างเรียน เจียงโยเผลอใจลอยไปจินตนาการถึงพล็อตนิยายรักสุดร้อนแรงกับศาสตราจารย์เจียง ทำให้เขาที่สามารถได้ยินความคิดของเธอถึงกับเหงื่อตก และต้องเรียกชื่อเธอเสียงดังเพื่อดึงสติกลับมา เมื่อเธอตอบคำถามไม่ได้ เขาจึงตำหนิเธออย่างรุนแรงจนเธอเสียใจและขอโทษ เขาจึงสั่งให้เธอคัดลอกบทเรียนส่งให้เขาเป็นการลงโทษ ตกกลางคืน เจียงวินเซิงเป็นห่วงเจียนโยที่ยังไม่กลับบ้าน และเริ่มสับสนกับความคิดแปลกๆของเธอ จึงตัดสินใจไปซื้อแหวนใหม่ให้เธอ เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน ก็พบกับเจียนโยที่เพิ่งกลับมา ทั้งคู่ทักทายกันอย่างเป็นทางการ เจียนโยโกหกว่าทานอาหารเย็นมาแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการทานอาหารร่วมกัน และแอบสั่งอาหารเดลิเวอรี่ชุดใหญ่มาทานคนเดียว แต่ขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับเสบียงลับของเธอ ศาสตราจารย์เจียงก็ปรากฏตัวอยู่ด้านหลังอย่างกระทันหัน เธอตกใจจึงรีบยื่นชานมไข่มุกให้เขา ซึ่งเขาดื่มมันอย่างคาดไม่ถึง ก่อนจะบอกว่า ไปเถอะ เดี๋ยวฉันทำของว่างรอบดึกให้
เจียงวินเซิง พยายามแสดงบทบาทสามีด้วยความเป็นห่วงเรื่องการกินของว่างตอนดึกของเจียนโย แต่คำพูดของเขาที่ว่า ผมเลี้ยงคุณไม่อิ่มหรือไง กลับทำให้เจียนโยเข้าใจผิด คิดว่าเขากำลังจะเข้าสู่ฉาก สิบแปด plus ในนิยายของเธอ และพยายามหนี เหตุการณ์ยิ่งชวนฝันเมื่อเจียงวินเซิงเดินออกมาจากห้องน้ำในสภาพเปลือยท่อนบน เจียนโยสะดุดล้มและคว้าโดนผ้าเช็ดตัวของเขาโดยบังเอิญ เขาจึงทักเธออย่างยั่วเย้าว่า อืม สมพัดดีไหม ก่อนจะเรียกเธอว่าภรรยา ทำให้เธอทั้งเขินอายและเพ้อฝันหนักกว่าเดิม เช้าวันรุ่งขึ้น เจียงวินเซิงทำอาหารเช้าให้เจียนโย และมอบหนังสือกายวิภาคศาสตร์มนุษย์ให้เธอ โดยอ้างว่าเพื่อให้เธอมีความรู้แล้วมีเรื่องคุยกัน แต่ความจริงเขาตั้งใจจะให้เธอเลิกคิดถึงเรื่องเพ้อฝันไร้สาระที่เขาได้ยิน ในขณะที่เจียงวินเซิงกำลังพยายามถอดรหัสความคิดประหลาดๆของเธอในที่ทำงาน ผู้ช่วยของเขาก็เข้าใจผิดไปเองว่า เจ้านายกำลังมีปัญหาทางสมรรถภาพทางเพศ และได้นำยาบำรุงมาให้ด้วยความหวังดี สร้างความงุนงงกับเจียงวินเซิงสุดท้าย เจียงวินเซิงได้ยินความคิดของเจียนโยอีกครั้ง เธอรู้สึกหงุดหงิดที่อาจารย์เชลโลของเธอ ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ยอมช่วยเลือกเพลงสำหรับลงแข่งเทศกาลดนตรีนานาชาติ ทั้งที่กำหนดการใกล้จะหมดเขตแล้ว เพื่อนสนิทของเจียนโยพยายามปลอบใจ และเสนอช่วยหาเพลงประกวดเชลโล หลังบ่นเรื่องเหยียนลี่หงที่ใช้เส้นสายในคณะดนตรี เจียงวินเซิงที่บังเอิญได้ยินบทสนทนาจึงรีบโทรหาเพื่อน เพื่อเสนองานอาจารย์สอนเชลโล เมื่อกลับถึงบ้าน เจียงวินเซิงมอบเชลโลสั่งทำพิเศษตัวใหม่ให้เจียนโย โดยอ้างว่าเป็นของขวัญจากพ่อแม่ แต่ความจริงเขาเป็นคนซื้อเอง ขณะที่เจียนโยซ้อนและคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเรื่องเพลงประกวด เจียงวินเซิงก็เข้ามาขัดจังหวะ เขาสังเกตเห็นความกังวลที่เธอซ่อนอยู่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เขาเล่นไวโอลินร่วมกับเธอ และทั้งคู่ก็บรรเลงเพลงประสานเสียงอย่างไพเราะ เจียงวินเซิงแนะนำเพลงที่เหมาะสมกับการประกวดให้เธอ และลูบหัวเธออย่างอ่อนโยน ซึ่งทำให้เจียนโยใจเต้นแรงและคิดในใจว่าเขาเป็นผู้ชายร้ายกาจและแก่ ทำให้เจียงวินเซิงถึงกับหัวเสียที่ได้ยินความคิดนั้น คืนนั้นเจียงวินเซิงนอนไม่หลับ เพราะได้ยินเสียงความคิดของเจียนโยที่กำลังจินตนาการถึงเรื่องราวในนิยายรักสุดหวือหวา วันรุ่งขึ้น เหยียนลี่หงญาติของคณบดี บุกมาต่อว่าเจียงวินเซิงที่จ้างอาจารย์สอนเชลโลเพิ่ม เจียงวินเซิงจึงตอบกลับอย่างเยือกเย็นว่า ถ้าไม่มีความสามารถก็ยกให้คนอื่นไปซะ คณบดีรีบลากเหยียนลี่หงออกไป และตำหนิเธอเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมในมหาวิทยาลัย ตามที่เจียงวินเซิงได้แจ้งไว้
ศาสตราจารย์เจียง ได้เชิญเปียนจิง นักเชลโลชื่อดัง ซึ่งเป็นไอดอลของเจียนโย มาเป็นอาจารย์สอนส่วนตัวให้ทำให้คณบดีสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เมื่อเจียนโยกลับถึงบ้าน เธอก็เรียกเจียงวินเซิงว่าสามีอย่างเป็นธรรมชาติ ในห้องเรียน เจียนโยจินตนาการถึงพล็อตนิยายรักร้อนแรง ระหว่างปรมาจารย์กับจิ้งจอกสาว ซึ่งศาสตราจารย์เจียงที่อ่านใจได้ ก็รู้สึกประหลาดใจและไม่พอใจ เมื่อเห็นนักศึกษาชายช่วยเธอลอกข้อสอบ ตกค่ำเจียนโยอยู่กับเพื่อนที่หอพัก และได้ยินข่าวซุบซิบเรื่องภรรยาของศาสตราจารย์เจียง ซึ่งเพื่อนก็สังเกตว่าผู้หญิงในรูปมีรูปร่างคล้ายเธอทำให้เจียนโยรีบโกหกว่าจะนอนที่หอพัก เมื่อเพื่อนเริ่มสงสัยว่าทำไมเธอจึงรู้เรื่องส่วนตัวของศาสดาเจียงมากนัก เธอจึงโกหกอย่างลนลานว่าเขาคือลูกพี่ลูกน้องของเธอ ในที่สุดความลับของเธอก็เกือบจะถูกเปิดเผย เมื่อศาสตราจารย์เจียงส่งข้อความมาหาเธอสั้นๆว่า ออกมาสิ ฉันอยู่ประตูทิศใต้ เป็นการเผยว่าเขารู้ว่าเธอโกหกเรื่องที่พัก และตั้งใจจะมารับเธอที่หอพักนั่นเอง เจียนโยรีบหนีเพื่อนที่หอพัก และพบกับเจียงวินเซิงที่มาตามนัดที่ร้านขายหอยทอดข้างทาง เจียงวินเซิงบอกให้เธอลดความเกรงใจลง โดยย้ำว่าพวกเขาคือสามีภรรยา เขาเซอร์ไพรส์เธอด้วยการพาเธอไปที่บ้านพ่อแม่ และเมื่อเธอตกใจเรื่องชุด เขาก็พาเธอไปร้านหรู และซื้อชุดเดรสราคาสูงให้ทันที โดยบอกว่าความสุขของเธอสำคัญที่สุด ในรถ เจียนโยสังเกตเห็นรอยแดงบนมือเขา จึงบรรจงทายาให้ ขณะที่เธอคิดในใจถึงความหล่อและความหอมของเขา เจียงวินเซิงที่ได้ยินความคิดจึงเตือนเธอ แต่ก็กล่าวอย่างอ่อนโยนว่า พวกเขาควรค่อยๆ สร้างความรู้สึกดีๆ ต่อกัน พร้อมเรียกเธอว่าภรรยาอีกครั้งทำให้เธอใจเต้นแรง ที่บ้านของศาสตราจารย์เจียง แม่ของเขายินดีต้อนรับเธออย่างอบอุ่น แต่เจียงเฉิงน้องชายของเจียงวินเซิง กลับแสดงท่าทีไม่พอใจ และพูดภาษาฝรั่งเศสใส่เธออย่างหยาบคาย พ่อของเขาจึงเรียบตำหนิ เจียนโยพยายามตอบโต้เป็นภาษาฝรั่งเศส แต่เจียงเฉิงก็เปลี่ยนไปพูดภาษารัสเซียต่อหน้าเธอ ซึ่งเจียนโยฟังไม่เข้าใจ เพื่อตำหนิพี่ชายเรื่องการแต่งงานครั้งนี้ บนโต๊ะอาหาร เจียงเฉิง น้องชายพยายามพูดภาษาอิตาลีเพื่ออวดเก่ง แต่เมื่อศาสตราจารย์เจียง เจียงวินเซิง คุยกับเจียนโยด้วยภาษาอิตาลี เจียนโยกลับตอบกลับอย่างฉะฉานทำให้ทุกคนประหลาดใจ เจียงวินเซิงตำหนิน้องชายที่เสียมารยาทและเอ่ยชมภรรยาของเขาว่าเก่งมากทำให้พ่อแม่ปลื้มใจ หลังจากมื้อค่ำขณะขับรถกลับ เจียนโยสังเกตเห็นมือที่บาดเจ็บของเขาและรีบทายาให้ เจียงวินเซิงเห็นถึงนิสัยที่เธอมักจะเก็บความรู้สึกและยอมคนอื่น จึงบอกกับเธออย่างหนักแน่นว่า เธอไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เพราะเขาคือสามีของเธอ และจะปกป้องเธอเอง เขาทำลายความห่างเหิน โดยขอให้เธอเรียกชื่อเขาแทนศาสตราจารย์ เมื่อเธอเอ่ยชื่อวินเซิงเบาๆ เขาก็ตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่า ฉันอยู่นี่ ทำให้เจียนโยรู้สึกเขินอายและมีความสุข
ในห้องเรียน ศาสตราจารย์เจียงจัดผังที่นั่งสายตัว และสั่งให้เจียนโยไปนั่งแถวหน้าสุดเพื่อจับตาดูเธอ หลังเลิกเรียนเขาตำหนิเธอที่เอาแต่หลับและคิดเรื่องไร้สาระที่เขาได้ยิน แต่สุดท้ายก็เสนอตัวช่วยติวพิเศษให้และชวนเธอไปกินข้าว เพื่อนของเจียนโยพบว่าเธอกำลังถูกโจมตีอย่างหนักในฟอรัมมหาวิทยาลัย ด้วยข่าวลือว่าเป็นเด็กเสี่ย จากภาพที่เธอลงจากรถหรู เจียนโยที่กำลังหาแรงบันดาลใจเขียนนิยาย ถูกรุ่นพี่หลี่เวยที่เพื่อนๆคิดว่าเป็นคนดี ลากไปที่บาร์ทันทีทำให้เพื่อนต้องไปขอให้นักศึกษาคอมพิวเตอร์ ช่วยหาตัวคนปล่อยข่าวลือ เพื่อนของเจียนโยได้รับภาพของเธอที่บาร์กำลังดื่มเหล้ากับผู้ชายอย่างน่าสงสัย จึงตระหนักว่าถูกรุ่นพี่หลี่เวยหลอกล่อ เมื่อเพื่อนพยายามหาทางไปช่วย ศาสตราจารย์เจียงก็ขับรถมาหา เมื่อเขาทราบว่าเจียนโยตกอยู่ในอันตรายที่บาร์จึงรีบให้เพื่อนๆขึ้นรถและขับตามไปช่วยอย่างรวดเร็ว เจียนโยกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์อย่างอึดอัด แต่ตัดสินใจดื่มจนหมดแก้วเพื่อหาแรงบันดาลใจ ขณะที่ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เดินเข้ามาพร้อมเหล้าอีกแก้วและขยันขยอให้เธอดื่ม
เจียนโยถูกรุ่นพี่เหวยเวยที่บาร์ขยันขยอให้ดื่มเหล้าอย่างหนักจนมึนเมา ขณะที่เธอกำลังขอตัวกลับ รุ่นพี่ก็เสนอให้เธอเลือกเครื่องดื่มมาดื่มรวดเดียวหมดแก้ว แล้วขอให้เธอสนุกกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นชายวัยกลางคนในเสื้อลายเสือดาวก็พยายามเข้ามาลวนลามเจียนโยอย่างเปิดเผย ขณะที่ถังอี้เวียน ชายหนุ่มที่เคยมีปัญหากับเธอ ก็ยืนถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อทำให้ข่าวลือเสื่อมเสียของเธอกลายเป็นจริง ทันใดนั้น เจียงวินเซิงก็ปรากฏตัวขึ้น และปล่อยหมัดใส่ชายที่ลวนลามเธอ พร้อมกับเปิดเผยฐานะที่แท้จริงว่า ท่านประธานเจียงจากเจียงกรุ๊ป ก่อนจะขู่ยกเลิกความร่วมมือทางธุรกิจกับชายคนนั้นอย่างเด็ดขาด เจียนโยที่เมาไม่ได้สติซบเข้าที่อกของเจียงวินเซิง พร้อมเผยว่าฉันรักท่านเทพเจียง และชมกล้ามอกของเขา เมื่อเขาอุ้มเธอออกมาจากบาร์ เธอก็เพ้อถึงความหล่อและความเซ็กซี่ของเขาในรถ ทำให้เจียงวินเซิงหน้าแดงก่ำ ในรถเจียงวินเซิงพยายามปลุกเจียนโยที่เมาหนัก เธอกลับละเมอเพ้อถึงโลกในนิยาย โดยเรียกเขาว่าท่านอาจารย์ และแสดงท่าทีเร้าอารมณ์ จนเกือบจะจูบเขา เขาตอบสนองด้วยการจูบหน้าผากและลูบคอเธอเบาๆ ก่อนจะพบว่าเธอได้ใช้เขาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายเรื่องจิ้งจอกน้อยแสนซนของศาสตราจารย์ผู้เย็นชา กลางดึกเขาอุ้มเธอมาที่ห้องนอนของเขาและลูบผมเธออย่างอ่อนโยน เช้าวันรุ่งขึ้น เจียนโยตื่นขึ้นมาในห้องของเขาอย่างมีความสุข แต่ก็สงสัยว่าตัวเองทำอะไรน่าอายไปบ้างหรือไม่ เมื่อเขาเข้ามาในห้อง เธอก็สังเกตเห็นขอบตาดำคล้ำของเขา ขณะที่เจียงวินเซิงกำลังขับรถไปทำงาน เจียงเฉิง น้องชายเพื่อนที่มากับรถ ก็พบข่าวลือในโซเชียลมีเดียที่กล่าวหาเจียนโยเป็นเด็กเสี่ย เจียงวินเซิงจึงเสนอจะช่วยสืบหาตัวผู้ปล่อยข่าวลือ โดยใช้ข้อเสนอที่เจียงเฉิงสนใจ คือการขอลายเซ็นจากคุณหง เทพแห่งวงการแฮกเกอร์ ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นพี่ชายของเขา ในขณะที่เจียงวินเซิงกำลังจัดการเรื่องข่าวลือ เจียนโยก็พบว่าโพสต์นั้นถูกลบไปแล้ว แต่เมื่อเธอเห็นว่าเจียงวินเซิงโพสต์รูปรถของเขาเพื่อแก้ต่างให้เธอ เธอกลับกังวลเมื่อเห็นความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิงคนอื่นทำให้เธอเป็นทุกข์ และพยายามปกป้องเขาจากปัญหาที่อาจตามมา
เจียนโยหญิงสาว พยายามแก้ข่าวเรือเรื่องการเป็นเด็กเสี่ย โดยการโกหกเพื่อนๆ ว่าศาสตราจารย์เจียงเป็นลุงของเธอ ซึ่งทำให้เธอรอดตัวไปได้ แต่เมื่อเธอกลับถึงบ้าน เจียงวินเซิง ศาสตราจารย์เจียงก็รู้เรื่องเข้า และแสดงความไม่พอใจอย่างมาก เขาจับแขนเธอแล้วพูดเสียงเคร่งเครียดว่า ต่อไปนี้อย่าเรียกฉันว่าลุงอีก เจียนโยพยายามอธิบายว่าที่ทำไปเพราะกลัวว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของเขา เพื่อนๆของเจียนโยมาเล่าเรื่องที่ศาสตราจารย์เจียงบุกเข้าไปช่วยเธอที่บาร์ได้อย่างน่าตื่นเต้น และยังเล่าว่าชาวยี่หุยคือคนที่ปล่อยข่าวลือเรื่องเธอ ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนๆ เจียนโยเผชิญหน้ากับเฉาอี้หุยที่มหาวิทยาลัย เขาพยายามดูถูกเธอ แต่เธอโต้กลับอย่างเผ็ดร้อน และตบหน้าเขาอย่างจัง พร้อมกล่าวหาว่าเขาทำเรื่องสกปรก เพราะความอิจฉาในตัวศาสตราจารย์เจียง ในที่สุดศาสตราจารย์เจียงก็เข้ามาจัดการสถานการณ์ โดยเขาเป็นคนแจ้งตำรวจให้เข้ามาจับกุมเฉาอี้หุยในข้อหาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ ในการใส่ร้ายและเผยแพร่ข่าวลือ ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังพบวิดีโอแอบถ่ายจำนวนมากในคอมพิวเตอร์ของเฉาอี้หุยด้วย ศาสตราจารย์เจียงเดินเข้ามาหาเจียนโยที่กำลังโล่งใจ แล้วพูดเพียงสั้นๆว่า ฉันมารับเธอกลับบ้าน เป็นการยุติเรื่องราวทั้งหมดณลานจอดรถ เจียงวินเซิงไม่ได้ตำหนิเจียนโยที่ตบย่าเฉาอี้หุย แต่กลับชมในความกล้าหาญของเธอ และย้ำว่าเธอไม่จำเป็นต้องขอโทษ เพราะเป็นการปกป้องตัวเอง พร้อมประกาศว่าเขาคือสามีที่จะคอยหนุนหลังเธอเสมอ เมื่อเจียนโยสงสัยเรื่องเงินสองล้านหยวนที่เขาโอนมา เขาก็ตอบอย่างเฉยเมยว่า ไม่ได้โอนผิด เก็บไว้เถอะ และยังพูดประชดเรื่องลุง จนทำให้เจียนโยต้องรีบอ้อนวอนเพื่อเอาใจเขา แต่เขาก็ตอบกลับว่าเขาไม่ได้โอนผิด และการโอนเงินให้ภรรยาตัวเองเป็นเรื่องปกติ กลับถึงบ้านเจียงวินเซิงถอดสายอินเทอร์เน็ตในห้องทำงานออก เพื่อไม่ให้เธอวอกแวกจากการซ้อมดนตรี โดยมอบหนังสือให้เธอคัดลอก ห้า บท เพื่อฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ ในคืนนั้นเขาห่มผ้าและฮัมเพลงให้เธอ ก่อนจะโทรศัพท์ยืนยันกับอาจารย์ใหญ่ ให้เร่งจัดการปัญหาของเฉาอี้หุย ในฐานะผู้ปกครองของเธอ ในขณะเดียวกันแม่ของเจียนโยมาหา และตำหนิเธอเรื่องวิดีโอตบหน้า แต่เจียนโยก็โต้แย้งว่าเธอถูกใส่ร้าย ผู้เป็นแม่ได้แต่สรุปอย่างเศร้าๆว่า เธอควรทบทวนตัวเองว่าทำไมถึงต้องมาพัวพันกับคนแบบนี้ทำให้เจียนโยตอบกลับด้วยความเศร้าว่า เพราะหนูไม่รู้จักเจียมตัว
เพื่อนในชุดสีเขียวตำหนิเจียนโยที่ทำตัวไม่เหมาะสม แต่เธอไม่สนใจ
ที่บาร์เจียนโยบังเอิญพบกับจางหยวนหยวน นักแสดงสาวที่เธอจำได้ จางหยวนหยวนยอมรับว่าเธอรู้จักเจียงวินเซิงสามีของเจียนโย และท้าให้เจียนโยดื่มค็อกเทลสูตรลับของเธอ ที่ชื่อว่าเย่หาน ชื่อพระเอกในนิยายของเจียนโย เพื่อแลกกับการเล่าเรื่องราวในอดีตของเขา จางหยวนหยวนเล่าว่าเจียงวินเซิงเป็นเพื่อนสมัยเด็ก และเปรียบเทียบว่าเขาไม่ดีเท่าเย่หมิงหาน พระเอกในอุดมคติของเธอ และตัวละครที่อิงจากเจียงวินเซิง เมื่อเจียนโยดื่มค็อกเทลหมดแก้ว เธอก็หมดสติไปทันที เจียงวินเซิงที่ตามมาถึงที่บาร์ก็อุ้มเธอและพาเธอกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน เจียนโยที่กึ่งหลับกึ่งตื่นก็ยิ้ม และพยายามยั่วยวนเขาด้วยการเรียกเขาว่าเย่หมิงหาน เจียงวินเซิงย้ำว่า ฉันไม่ใช่เขา ก่อนที่เธอจะคว้าคอเขาลงมาจูบอย่างดูดดื่ม สุดท้ายศาสตราจารย์เจียงก็รับโทรศัพท์จากแม่ของเจียนโย แล้วบอกว่าเธออยู่กับเขาทำให้แม่ของเธอสบายใจ เจียงวินเซิงปกป้องเจียนโยจากการถูกแม่ของเธอควบคุมชีวิต โดยย้ำว่าเขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่คอยดูแลและปกป้องเธอ และเรียกเธอว่าสามีของเธอ ก่อนที่เธอจะหลับไป ในคืนหนึ่ง เจียนวินเซิงเห็นนักศึกษาชายกำลังสารภาพรักกับเจียนโย เมื่อเขาเข้ามาขวาง นักศึกษาคนนั้นเรียกเขาว่าคุณลุง และเมื่อเจียงวินเซิงสั่งให้เจียนโยบอกความสัมพันธ์ของพวกเขา เธอกลับตอบอย่างอึกอักว่าเขาคือผู้ปกครองทำให้เขาโกรธมาก เจียงวินเซิงแสดงความน้อยใจที่เธอผลักไสเขา เพราะคิดว่าเขาต้องการแค่ความร่วมมือรักษาภาพลักษณ์ เธอจึงสารภาพว่าเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเขา และขอให้เขายกแหวนในลิ้นชักให้ผู้หญิงที่คู่ควรกับเขามากกว่า ทำให้เจียงวินเซิงตะโกนถามว่าเธอชอบผู้หญิงแบบไหนกันแน่ ก่อนที่เธอจะหนีลงจากรถไป เจียนโยได้ยินข่าวลือที่ทำให้เธอตกใจว่าศาสตราจารย์เจียงถูกพักงานเพื่อสอบสวน เพราะถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกับนักศึกษา เจียนโยรีบไปที่ห้องสอบสวน และได้ยินเจียงวินเซิงชี้แจงต่อคณะกรรมการอย่างหนักแน่นว่า เราเป็นสามีภรรยากัน มีทะเบียนสมรสที่จดทะเบียนโดยรัฐ และเขาได้ยื่นเรื่องขอลาออกจากการเป็นอาจารย์ของเธอแล้ว แต่เขาต้องยอมรับผิดทั้งหมดเพื่อปกป้องโรงเรียน เมื่อกลับถึงบ้าน เจียนโยระเบิดอารมณ์ใส่เจียงวินเซิงที่ปกปิดเรื่องการถูกสอบสวน โดยกล่าวหาว่าเขาเห็นแก่ตัวที่ทำเหมือนเธอเป็นคนนอก ไม่ยอมให้เธอมีส่วนร่วมในปัญหาของเขา เจียงวินเซิงตกใจและเดินหนีไป ก่อนจะกลับมาคุกเข่าข้างๆเธอที่ร้องไห้อยู่บนพื้นอย่างอ่อนโยน เจียนโยและเจียงวินเซิงคืนดีกัน หลังจากการทะเลาะครั้งใหญ่ เจียงวินเซิงสารภาพความลับที่เก็บงำมานานว่า ผมได้ยินเสียงในใจคุณ ซึ่งทำให้เจียนโยตกตะลึงและเขินอาย เมื่อตระหนักว่าเขาได้ยินจินตนาการสุดเพ้อฝันในนิยายของเธอมาโดยตลอด เจียงวินเซิงเปิดเผยความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาว่า คุณคือคนแรกที่ผมเห็นแล้วก็อยากจะขย้ำใยตัวแสบของผม และเป็นจิ้งจอกน้อยที่ทำให้ผมคลั่งได้ ก่อนที่ทั้งคู่จะยอมรับว่าความลับของทั้งคู่ถือว่าหายกัน และตกลงที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจัง ในวันต่อมา เจียนโยเผชิญหน้ากับหญิงสาวคู่กรณีอย่างกล้าหาญ โดยประกาศอย่างหนักแน่นว่า เธอคือภรรยาของศาสตราจารย์เจียง และได้โพสต์ข้อความชี้แจงความจริงในฟอรัมมหาวิทยาลัย ว่าพวกเขาจดทะเบียนสมรสกัน ก่อนที่เขาจะมาเป็นอาจารย์ของเธอ และเขาได้ลาออกจากการเป็นผู้สอนเพื่อรักษาจรรยาบรรณ โพสต์ของเธอสร้างกระแส และได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้น เจียงวินเซิงเห็นโพสต์ก็ยิ้มออกมาด้วยความตื้นตันใจ ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินเคียงข้างกันในมหาวิทยาลัยอย่างเปิดเผย ทิ้งความเข้าใจผิดไว้เบื้องหลัง เจียนโยแบบมีความสุขกับฉากชีวิตจริงนี้มากที่สุด โดยบอกว่ามันเป็นอันดับที่หนึ่งในใจของเธอ และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า